สวัสดีครับ รายการ Miracle of Life วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องราวของนางสาวทิพยวรรณนะครับ เขามี Miracle ในชีวิตของเขาตั้งแต่เริ่มต้นของการลืมตามาดูโลกนี้เลยนะครับ ก็เกิดขึ้น เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ตอนที่เขา กำลังจะลืมตามาดูโลกนะครับ ไหนช่วยให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า มันเป็นยังไงในช่วงที่เธอกำลังจะ ลืมตามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกเนี่ย
เหมือนที่บ้านนะคะไปเที่ยวที่โคราช
ที่บ้านไปเที่ยวที่โคราช คือเป็นคนที่กรุงเทพ
แล้ว ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวโคราชแล้วไงต่อ
แล้วก็เหมือนประมาณว่าตอนนั้นแม่ก็ตั้งครรภ์ได้ประมาณสักเดือนนิดๆก็ปวดท้องก่อน ก็เลยไปคลอดได้ไปคลอดที่นั่น
ทั้งๆที่6 เดือนเนี่ยไม่ควรจะต้องคลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือกำลังจะไปเที่ยวที่โคราชแล้วก็ ปวดท้อง
ใช่ค่ะ
ก็เลย
ต้องคลอดที่นั่น
ไปทำคลอดที่จังหวัดโคราช
โรงพยาบาลที่นั่นอะ
แล้ว ก็แปลว่าคลอดออกมาในช่วงระยะเวลาอายุในครรภ์แค่เพียง6 เดือนกว่าๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเด็กปกติเนี่ยต้อง
9 เดือน
9 เดือนแต่เธอคลอดก่อนกำหนดแล้ว นี่คือ miracle ของเธอก็คือเธอคลอดก่อนเวลาตั้ง3 เดือน
ใช่มันจะรอดชีวิตได้
มันจะรอดไหมเพราะว่ามันคลอดก่อนเวลาต้อง3 เดือนนะครับแต่แล้วเขาก็รอดเหตุผลที่รอดเพราะอะไร
ก็อาจจะแบบมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานิดหน่อยแล้วก็มีหมอที่แบบมาขอว่าเขาแบบมีความรู้ไฟแรง
หมอไฟแรง
อาจจะทำให้แบบจะดูแลให้รอดชีวิตไปได
คือว่า
้
ตอนที่เขาคลอดมาได้แล้วเนี่ยฮะ6 เดือนกว่าๆที่คลอดออกมาเนี่ย ปู่กับย่าเขาเนี่ยก็ไป
ใต้เถอะ บน
บนย่าโมที่โคราชว่าขอให้หลานรอดใช่ไหมเพราะว่า6
ใช่ค่ะ
เดือนเนี่ยหมอก็บอกว่าไม่มั่นใจว่าจะรอดหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ 50-50
ก็ไปบน
ใช่ค่ะ
พอไปบนเสร็จ ก็กลับมาที่โรงพยาบาลก็พบกับหมอใหม่ไฟแรงที่เพิ่งเข้ามาในโรงพยาบาล เขาก็รับอาสาที่จะดูเธอให้ดูแลให้ใช่ไหม
มันจะขอย้ายโรงพยาบาลด้วยเขาก็เลยบอกว่าเออจะดูขอดูแลไม่ให้ย้ายไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
จะขอ แล้วก็ อยู่ที่นั่น3 เดือนก็คืออยู่ที่โคราชเนี่ยอยู่ในตู้อบ3
อยู่ในตู้อบ
เดือน พออยู่ในตู้อบ3 เดือนเสร็จแล้ว แข็งแรงยังหลังจาก3 เดือน
ก็เหมือนยังออกมาข้างนอกได้แต่แบบก็ยังไม่ได้แบบก็ยังเป็น แบบไม่สบาย ปัจจุบันนี้ก็ยังขี้โรค
ปัจจุบันก็ยังขี้โรคอยู่
กลายเป็นเด็กขี้โรคไปเลยอะ
ก็หลังจากอยู่ในตู้อบได้3 เดือนก็มีการขอย้ายกลับมาอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่กรุงเทพแต่เขาเนี่ย
ใช่
มาแจ้งเกิดที่โคราช
ใช่
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็ต้องเดินทางจากกรุงเทพมาโคราชเพื่อมาดูเขาซึ่งเขาอยู่ในตู้อบเนี่ย
ไปกับ
เป็นระยะเวลาทั้ง3 เดือนก่อนที่จะได้กลับไปสู่ภูมิลำเนาเดิมได้ อันนี้ก็เป็น Miracle ของเขานะครับ ตั้งแต่เกิดมาเลยว่าเด็ก 6 เดือนที่เกิดออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะรอดยากแต่เขาก็รอดมาได้ อาจจะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เมืองย่าโม นะฮะซึ่งเขาก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะ ปัจจุบันเขาก็
พก
พก
พกไว้ที่ห้อง
รูปย่าโม
ไว้ที่ห้อง
ไว้ที่ห้องอยู่นะฮะ แล้วเขาก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับย่าโมที่ เป็นความเชื่อส่วนตัวของเขา ที่ผ่านมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เล็กๆน้อย
แต่ว่า miracle ของเขาคือ รอดได้ เกิดก่อนเวลากำหนด คือแจ้ง เกิดก่อนเวลาอันกำหนดนะครับ
ๆใช่ใช่ค่ะ
ว่า